แล้วก็
นะครับเหมือนเดิมครับน้องเข้มวันนี้ไม่มีเปรี้ยวครับไม่มีเปรี้ยวเรามีกะปิ
จะทำการไว้อะไรกัน โดยการรวมเป็น
แจ่วบองแจ่วบองครับมีแจ่วบองนะเป็นไงครับรสชาติ
รัก อะไรต่างๆมากมายวันที่ยี่สิบสองนี้ก็จะครบรอบหนึ่ง
ดูตาครับ
บอสม
ปีที่
เราจะเราจะ
บอส้มบอส้ม
บอเพชร
มอบ ที่มอบปัจจัยเสร็จแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดเย็นเราก็จะตีกลับไป
สู้เรา ขี่แตก
ครับ
พอยี่สิบสองเราก็ทำมาทั้งวันแล้วก็ ไปเอาสิ่งที่จะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าใหม่แล้วก็มาลงมาแล้วยี่สิบสามเช้าเราก็มา
อ่าครับ เมื่อวานเมื่อวานมีภาพหลุดพี่เมื่อคืนดิ ที่พี่ซักผ้า
ไอ้แป๊ะ
ดูครับดูดู
บอกไอ้แป๊ะทำไมไม่ซักไอ้เสื้อผ้าพี่บ้างพี่ก็ซักเองดิ
ดูครับดูครับ
ผมไม่ได้ใส่
เดี๋ยวนี้มันฮึกเหิมเดี๋ยวนี้มันฮึกเหิมอะ
ผมไม่ได้ใส่ดิ พี่ใส่เอง เออแล้วเราซักผ้าจะมายืนเท้าเอวดูด้วยกันหัวเราะ นี่คือแป๊ะ
นี่ครับแป
ใครที่ว่าเป็น เอฟ ซี แป๊ะฟังไว้แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ผมเดือดร้อน
นะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ต้องแบบมี เอฟซี ครับ
แต่เขายังชุยังดีนะว่าเขาช่วยซักรองเท้าให้ผมคู่หนึ่งไม่คู่หนึ่ง
เป็นไงครับ
ตากตากก็ช่วยตากด้วยครับก็ช่วย
เป็นไงครับ
ตากด้วยอยากด้วย
ตากด้วยตากด้วย
รองเท้าผ้าใบเหรอพี่ รองเท้าแตะ
เอาผ้าใบผ้าใบผ้าใบ
สะอาดเพราะว่าผมบอกว่าให้ซักยังไงแปรงขัดยังไงนะครับ
ครับครั้งแรกซักถุงเท้าเป็นไงครับ
โอ้โหครับปิ้นในเนี่ยทรายออกมากองเป็นแถวเลยซักแล้วเรียบร้อย เพราะถ้าใส่ปิ้นมาทรายกองสองสองคู่สามคู่
นะครับ อันนี้ นี่ฮะเดี๋ยวผมแพนดูตรงนี้ฮะ
ตอนไหนยี่สิบสามเรากลับมาตอนเช้าแล้วก็เข้าพื้นที่เลย แล้วก็อยู่อยู่น่าจะยาว
อ่า ก็ น่าจะยาวเพราะว่าชาวบ้านยังเดือดร้อนหนักมาก
ร้อนร้อนหนักมาก แล้วตอนนี้ก็ ที่สำคัญที่สุดคือชาวบ้านบอกมาแล้วว่าโอ้โหอยากได้เงินเยียวยา นะครับเพราะว่า
มันทำอะไรได้หลายอย่างนะพี่
เขาสามารถใช้ชีวิตประจำวันของเขาอะซื้อนู่นซื้อนี่บางคนมีการอาชีพค้าขายแต่ทีนี้เขาไม่ได้ค้าขายแล้วเนี่ยไม่
รายได้เขาหาย
รายได้หายมีแต่รายจ่ายรายจ่ายและรายรับไม่มีเลยอะนะฮะเนี่ยสำคัญมาก
เนี่ยนะครับตอน
นี่ก็
ทำไมผม
ร่วม
นี้อยู่ใน
ถึงเห็นความสำคัญที่ต้องเอาเงินไปมอบให้เขาเอาเงินไปแจกเขาเพราะอย่างนี้นะครับ
ท่านดูนะครับระดับน้ำประมาณสองเมตร นะครับประมาณ
อ้อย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 
ประมาณสองเมตรอ๋ออีกแล้ว
อ้อยอีกแล้ว
อ๋ออีกแล้ว
อ้อยอีกแล้วครับอ้อยแล้วครับเกมมีดครับเกมมีดนะครับนะเรามี
อ๋ออีกแล้ว
นะฮะ
เนี่ยนะครับเราเห็นว่านี่คือบ้านชั้นแรกก็จะท่วม
โหเป็นกำแพงนะครับนี่ นะครับ ผู้นำบอกว่าอย่าเพิ่งลงไปในเมื่อในน้ำเป็นน้ำนิ่งไม่ใช่น้ำไหลเหมือน
นะครับระดับน้ำนี่ นะครับอันนี้บ้านพับภูมิ
เหมือนทั่วไปเป็นน้ำเอ่อขึ้นมาแล้วพัดเอาสิ่งที่อยู่หลังโรงพยาบาลขึ้นมาเขากลัวมีเชื้อโรคเขากลัวมีเชื้อโรคเขาบอกว่าอย่าเพิ่งลงไป
อันนี้ ใน ตำบล
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลวารินชำราบนะครับบ้านคลองเหล็ก
น้ำแซ่บนะครับบ้านท่าข้องเหล็กนะครับหมู่แปดนะครับตำบลคำน้ำแซ่บอำเภอวาริน
บ้านคลองเหล็กตำบลคำน้ำแซบอำเภอ
นะครับอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานี
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ผมบอกเลยแล้วนะครับนี่ครับเสื้อสีขาวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าน้องเข้มถอดชูชีพแล้วผมจะให้ดูนะครับนี่คือเสื้อสีขาวเมื่อวานน้องเข้มใส่เสื้อสีเหลืองวันนี้ใส่เสื้อสีขาวนะครับนี่ครับ
แค่แค่กางเกงตัวเดิมไม่ใช่ไม่อาบน้ำผมอาบน้ำนะครับ
อ๋อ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 
ถึงจะมีตุ่มที่ตูดแต่ผมก็อาบน้ำนะครับ
ช่างกล้าพูด
เป็นดาราเ
ไม่มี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 
ทัน
ป็นดาราที่ไม่สกปรกนะครับไม่สกปรกไม่สกปรก
ไม่สงไม่ต้อง ผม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 ซักทุกสี่วันอยู่แล้ว
นะ เกาตูดนะมีแม่ที่ตูดครับนะเป็นดาราเป็นดาราไม่สกปรกครับไม่สกปรก
ไม่สกปรกไม่สกปรก
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานแว่วๆว่า
นะฮะ
เข้มทำซอยจุ
นี่
เสียดายไม่ได้กิน
โอ้โห
โคตรอร่อย
โคตรลอยนะ
โคตร
อร่อย
ครับโคตรลอยนะครับโคตรลอยผม
อร่อย เพราะเห็นเห็นวัวว่ายน้ำมาเขาก็ไปเอาจากตรงนั้นมา
ซอยจุ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหนั่นเราอะ
ฮะอ๋อ
นะฮะ
อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยนะครับอร่อย
เจ้าของโรงแรมชอบมากเจ้าของโรงแรมคือบอกไม่เคยกินซอยจุ
นะครับ นี่ครับ ออโต้
เด็ดเลย
เฮียโต้นะครับแห่ง เอ็ม ทู นะครับเนี่ย
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าน้ำหายแล้วนะครับใครที่กำลังมองหาโรงแรมพักผ่อนนะครับผมแนะนำได้นะครับผม
ซอยจุ
วิจิตรพร
วิจิตรพรนะครับผมเข้ามาห้องนี้สะอาดมากแอร์เย็นเจี๊ยบเย็นเท่ากันทุกห้องเลย เปิดยี่สิบห้าเหมือนเหมือนเปิดสิบห้า เย็นเย็น เขาเข้ามาใช้บริการกันได้
น้ำไหลเป็นเยื่อมด ที่นี่ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีที่อื่นที่อื่นครับที่อื่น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 
ดึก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 ก็จะมีเพื่อนมานอนด้วย ที่นี่ก็ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ผมไปพักที่อื่นอันนี้เล่าให้ฟัง
ไม่ที่อื่นมาไปมา
ที่นี่ก็จะบอกว่าสะอาดสะอ้านนะครับ
ไม่มีไม่มี ตอนนี้ยังทรงๆอยู่นะครับเริ่มน้ำยังทรงๆอยู่แต่